สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เข้าครัวกับปุ๊กก่อนอื่นเพื่อนๆที่รับชมอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ ปุ๊กบ่นกับแม่นะคะ โทรไปบ่นที่บ้านค่ะ ว่าอยากทาน แม่เขาก็เลยจัดส่งมาให้เลยค่ะ ส่งตรงมาจากกำแพงเพชรนะคะ มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ มันคือ ฮ่าฮ่า เพื่อนๆรู้จักกันไหมคะ มันคือมันนกนั่นเองนะคะ มันนกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกินกันดีคะ ปุ๊กจะทำขนมหวานสักอย่างหนึ่งและเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำแกงที่ปุ๊กอยากทานแล้วไม่ได้ทานมาหลายปีมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าปุ๊กจะทำอะไรนะคะ บทสรุปเมนูขนมหวานที่ปุ๊กจะทำในวันนี้นะคะ จากมันนกนะคะ ปุ๊กตั้งใจว่าวันนี้ปุ๊กจะทำบัวลอยอยู่แล้วนะคะ แต่พอมีมันนกเข้ามาด้วย ปุ๊กก็เลยจะทำเป็นบัวลอยมันนกนะคะ อันดับแรกนะคะ ปุ๊กจะทำเป็นบัวลอยฟักทองนะคะ ปุ๊กจะนำฟักทองของปุ๊กหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ นำมาต้มก่อนค่ะ เพื่อให้ฟักทองสุกนะคะ หลังจากที่เราต้มฟักทองแล้วก็เริ่มสุกแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะมาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะ เดี๋ยวเราทำไล่ๆไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หลังจากที่ต้มฟักทองเสร็จแล้วนะคะ มันนกของเรานะคะ ปุ๊กก็ไปหั่นเต่าเป็นชิ้นเล็กนะคะ แต่มันนกเขาจะมีมันนะคะ มันจะมีเมือกนะคะ เป็นเมือกเป็นมันเหนียวๆของเขานะคะ ฉะนั้นนะคะ ปุ๊กจะต้องล้างเมือกด้วยการนำลงไป ต้มให้สุกก่อนรอบนึงนะคะ ระหว่างที่รอมันนกสุกเราก็ไปทำส่วนอื่นกันต่อเลยค่ะ บัวลอยนะคะ ปุ๊กจะทำเป็น2สีนะคะ จะมีสีเหลืองจากฟักทองค่ะ และสีเขียวนะคะ ก็จากใบเตยค่ะ เพิ่งไปเด็ดมาจากหน้าบ้านนะ ถ้าเกิดใครมีเครื่องปั่นจะนำเครื่องปั่นออกมาปั่นก็ได้นะคะ แต่ปุ๊กจะใช้ตำเอานะคะ เพื่อที่จะคั้นน้ำของเขาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ใช้มือขยำเลยนะ ปุ๊กไม่ได้ต้องการเยอะนะคะ ใครใช้สีเขียวเยอะก็ทำเยอะหน่อยนะ แต่ปุ๊กไม่ได้ทำเยอะมากนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือนะ ปุ๊กทำทานเองยังไงก็สะอาดแน่นอนค่ะ ล้างมือตลอดทุกขั้นตอนนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกรองเอาแต่น้ำค่ะ กากเราไม่เอานะคะ แค่นี้เราก็จะได้สีเขียวจากใบเตย สีเหลืองจากฟักทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และอย่าลืมไปดูมันนกด้วยนะคะ ว่าสุกหรือยังนะคะ ต้องคอยสังเกตด้วยนะ ตอนนี้มันนกของเราก็ได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ขนาดต้มล้างน้ำนะ น้ำยังมีความเหนียวเหนียวเป็นเมือกอยู่นะคะ เพราะว่ามันนกของเรามันมีเมือกนะคะ ฉะนั้นเราต้องต้มล้างเมือกออกก่อนนะ นี่ค่ะ สีมันนกก็ สุกแล้วนะคะ ถ้าสีสุกนะคะ ก็จะเป็นใสๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะ นำเขาขึ้นมาพักไว้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมของไปหลายส่วนแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาทำตัวส่วนของแป้งบัวลอยค่ะ ปุ๊กจะไม่ใช้อะไรมากเลยนะคะ ไม่ต้องผสมนู่นนี่นั่นเยอะนะคะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวเลย กะเอานะคะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ค่อยๆคนค่อยๆผสมไปนะ น้ำก็ค่อยๆเติมเอานะคะ อัตราสัดส่วนปุ๊กไม่ได้บอกละเอียดนะคะ เพราะว่า ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าจะทำเยอะทำน้อยก็กะเอานะ ปุ๊กจะแบ่งส่วนนิดนึงนะคะ ส่วนนี้คือส่วนสีเขียวที่ปุ๊กจะทำนะคะ ปุ๊กก็จะ ใส่ใบเตยสีที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงไป ใส่เพิ่มไปอีก เอาละค่ะ ปุ๊กก็จะได้แป้งส่วนของสีเขียวแล้วนะ สีเขียวเสร็จแล้วเราก็กลับมาทำสีเหลืองของเรากันต่อนะคะ ฟักทองเมื่อกี้ของเรานะคะ บดบี้เขาเลยค่ะ พอบดบี้เขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่ในแป้งของเราค่ะ สีฟักทองเหลืองสวยดีจังเลยค่ะ ค่อยๆนวดไปนะคะ บัวลอยของปุ๊กนี่ก็จะทำตัวใหญ่หน่อยนะคะ ตัวเล็กปั้นเสียเวลาค่ะ ทำตัวใหญ่สะใจดี ตอนนี้นะคะ แป้งสีเหลืองของเราก็ได้แล้วนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ดูยังไงได้ที่ ไม่ติดมือแล้วไงคะ อย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือปั้นกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาปั้นบัวลอยกันแล้วนะคะ ขนาดแล้วแต่ชอบเลยนะ แต่ปุ๊กจะปั้นลูกใหญ่หน่อยนะคะ เราจะปั้นเป็นลูกฟักทองกันนะคะ พอทำเป็นกลมๆเสร็จแล้วนะคะ ปุ๊กก็จะใช้สันมีดเนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ กดลงไปค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นลักษณะ ของกลีบฟักทองนะคะ วางไว้ก่อนนะ ทำต่อค่ะ ได้กลีบแบบนี้นะ <laughs> ขนาดลูกไม่เท่ากันเลย บุ๊กก็จะทำขั้วค่ะ ขั้วก็ทำไม่ยากนะคะ สีเขียวค่ะ ทำเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เอามาไว้ ตรงนี้ค่ะ นี่เราก็ได้ลูกฟักทองแล้วนะคะ นี่ค่ะ ทำต่อนะคะ ตอนนี้นะคะ บัวลอยของเรานะคะ บัวลอยฟักทองก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มเลยไหม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ปุ๊กก็จะนำน้ำ1หม้อนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ เดี๋ยวปุ๊กจะเอาไว้ต้มบัวลอยนะคะ ไปตั้งเตากันเลยค่ะ ระหว่างอีกหม้อหนึ่งที่ทำบัวลอยนะคะ หม้อนี้ก็จะเป็นกะทิค่ะ ปุ๊กใช้เป็นกะทิสดนะคะ เน้นมันๆเลยค่ะ หัวกะทิเลยนะคะ ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะ ใส่ใบเตยลงไปนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลค่ะ ปุ๊กจะใช้เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ความหวานก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ แล้วก็เติมเกลือไปเล็กน้อยนะคะ ให้ออกหวานมันเค็มนะคะ แต่แค่เค็มไปปลายๆนะคะ ปุ๊กจะคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเคี่ยวไฟกันเลยค่ะ ชิมรสให้ได้อย่างที่เราต้องการก่อนนะคะ ไปค่ะ ไปเคี่ยวกันเลยค่ะ เราจะตั้งเตา2เตาคู่กันเลยนะคะ เตานี้นะคะก็คือเดี๋ยวปุ๊กจะนำบัวลอยลงไปต้มนะคะ ส่วนเตานี้ก็ เป็นกะทิค่ะ ใช้ไฟเบานะคะ ปุ๊กจะใส่มันนกที่เราต้มไว้นะคะ ลงไปในกะทิด้วยเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็เอาบัวลอยของเรานะคะ บัวลอยฟักทอง ลงไปต้มเลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็ ค่อยๆดูกะทินะคะ เคี่ยวกะทิไปด้วยนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าบัวลอยของเราสุกนะคะ ดูจากนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเขาสุกแล้วเขาจะลอยตัวนะคะ เห็นไหมคะ พอเขาลอยตัวนะคะ ปุ๊กก็จะช้อนเข้ามาเลยค่ะ เราไปใส่ในหม้อกะทินะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บัวลอยของเรานะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กะทิของเราร้อนแล้วนะคะ ดูจากตรงไหน ดูจากแค่ขอบๆนะคะ มีฟองขึ้นมานะคะ ร้อนอ่อนๆนะคะ แค่นี้ปุ๊กก็จะดับแก๊สแล้วค่ะ เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ชามกันนะคะ ตอนนี้นะคะ บัวลอยฟักทองมันนกของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สีสันหน้าตาน่าทานไหมคะ เป็นรูปฟักทองลูกเล็กๆนะคะ รสชาติหอมหวานมันนะคะ เพื่อนๆที่รับชมอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๊กทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๊กขอลาไปกับบัวลอยฟักทองใส่มันนกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ